เห็ดเพิงเห็ดเพิงเห็ดละโงก
มีซ้ำนี่แล้วลูก
เขาบอกว่าบ่มีเห็ดปวกบ่คือว่ามีเหลืองๆเลยเนาะมันออกหลายอยู่บ่มื้อเช้า
เฮ็ดหยังลูก
มีห้าสิบบาทจ้ะ
เห็ดละโงกนี่ล่ะ
แล้วลูกมีซ้ำนี่ลูก
เฮ็ดเพิงอันนี้เดี๋ยว
เห็ดเพิงคาลายบ่ยาย
โลละร้อย เออ แม่ขายโลละร้อยแปดสิบ
โอ้
เอาบ่ลูก
ย่างก่อนย่างก่อน
เอาบ่ เออ
เห็ดปวก
โคนเห็ดปวกจ้า
เห็ดปวกกำลังออกบ่ป่ะ
จ้า
ถาดละสองบาทแล้ววะเมาเบิร์ดได้บ่เนี่ยฮะ <laughs> น่ะถาดละสองบาทกับเมาเบิร์ดส่วนตัวเนาะเขาย้ายจากตลาดทางผุนมาอยู่ทางผีบ่ป่ะมื้อนั้นหนูมาหนูไปทางผุนหนูว่าเห็นมันคือบ่เห็นมีว่ะหนูว่าคนเสียไปใส่เบิดถาดละเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้สองร้อยห้าสิบค่ะถาดนี้ตอนนั้นถาดละร้อยจ้า
สองร้อยห้าสิบ อืมถาดละร้อยมีจูมีเจ้านั่นบ่
เบิดจูมแล้วค่ะเมื่อนี้
เบิร์ดแล้วเนาะทุกหมู่งามบ่เดี๋ยวนี้เขาขายโลละเท่าไหร่ป่ะ
ที่นี่ขายห้าร้อยหกร้อย
ห้าร้อยหกร้อย
เฮ็ดทานจ้ะ
เฮ็ดทาน
เจ้าจม
เป็นอันน่ะ
ก็มันแสบ
ถานละเท่าไหร่นะ
สองร้อยแล้วงอกเหลืองหลายเด้อลูกนี่สองอันนี่ อีหลีแม่ซื้อเพิ่นมากกับสามร้อยหกสิบบาทนะโลนึงแม่ก็ได้สี่สิบบาทเท่านั้นแหละลูก
บอก
แม่เอามาเล่มลูกเอ้ย
สองร้อย
นี่เฮ็ดของเก่าจ้ะนี่งามแม่ ขาดจักบาท ต้นนี้ร้อยหนึ่งแม่นี่ขายละร้อย
เอาสองพันนี่ลูกแล้วงอกเหลืองหลายเด้อนี่
สามร้อยห้าสิบใส่สองถาด
ก็จะเอาสามแปดซะแม่ลดให้เก้าบาท
สามร้อยแปดสิบเนาะนี่พักแถมบ่เนี่ย อันนี้เดี๋ยวขายยังไงเนี่ย
อันเดียวกันลูกเสียห่อไว้อย่างนี้เดียว
มันคือกันอยู่บ่
อันเดียวกัน
สองร้อยแปดสิบมาจ้า มาจ้า มาเก็บเห็ดในตลาดนะจ๊ะ
เก็บเห็ดในตลาดกันทรารมย์
เก็บเห็ดตลาดกันทรารมย์เด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะเด้อเห็ดหยังนี่ป่าเขาเอิ่นนี่
อันนั้นเฮ็ดของไข่
เห็ดเขาไข่ อันนี้เห็ดแดงได้อนี่เนาะ เห็ดกอ แล้วบ่มีเห็ดปวกบ่เนี่ย
เฮ็ดปวกมันมีนะเด้เฮ็ดปวกนี่กระตาทั้งหลังจ้ะ
เด็กไทยดูบ่
สองร้อยจ้าสองร้อย
งามมากเลย
ป๊า ด
สวยสดงดงาม
สวยสดงดงามใหม่ ๆ เลยนะคะเนี่ย มาเด้อ มาเด้อบูเห็ดปวกอันนี้น้องงามอยู่ด้วย
มาเด้อค่ะไผสิเข้ามาก็เข้ามาเด้อพูดพูดพูดไปทายเนี่ยป้ามาก็มาเด้อฝนสิตก
สองร้อยสองร้อย
จับท่านได้เลี้ยวเด้ตัวนั้นมัน
เอาฝ่าวจานให้มันแล้วคอยสิเอาถือถาดนี่ไปก่อนจานให้มันแล้วเนี่ยเอาจุ่มๆของไปใส่นะแจที่ล่ะ
ตัวนั้นมัน ตัวนั้นมัน นั่นละ นั่นละตัวนั้นมันหลายกันยังว่าก็
เออก็เอาที่ล่ะคอยถือไว้แล้วต้นนี้ <laughs> อย่าเฮ็ดปวกน้ำเรานะนี่นี่นี่ใส่ถาดนี่เออ อ่ะอีกสองดอกว่ามันคือบานแถบป่าถาดนี่
มันจังสี่ล่ะค่ะ
ฮะ
มันมีซ้ำนี่ล่ะค่ะ
มันมีซ้ำนี่เนาะเอาไปผัดได้บ่เนี่ย
ได้
ผัดมันแสบบ่
นี่ละซ้ำนี่ละแซ่บ
บ่
ถ้ามันเป็นขาบ่ทันมีดอกนะมันบ่แซ่บ
ลดแน่ลดแน่ต่อเสือไปขายต่อเอาสามร้อยแปดสิบอันนั้นเดี๋ยวไปถามเราก่อนข้าวหนึ่ง
เอาโอนสี่ร้อย
สี่ร้อย
เอาสี่ร้อย
เฮ้ยโบแมนสามร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยสี่ร้อย